สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็นำพี่น้องนะครับมาร่วมนะครับนมัสการพระเจ้ามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับวันนี้เราจะมาดูในอพยพนะครับบทที่สิบเก้านะครับถ้ามีเวลาก็จะสอนบทที่ยี่สิบด้วยนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องราวนะครับที่พระเจ้านะครับทรง อ่าเขาเรียกว่าในบทที่สิบแปดนะครับพระเจ้าทรงให้เยโธรเป็นที่ปรึกษา ของโมเสสนะครับ เพื่อที่จะช่วยบริหารจัดการแบ่งเบาภาระของโมเสสนะครับคือ ให้คนที่ไม่กินสินบนเป็นคนที่สัตย์ซื่อเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าเข้ามาเป็นตุลาการและร่วมกันรับผิดชอบตัดสินคดีเล็กๆส่วนคดีใหญ่ๆให้โมเสสจัดการนะครับโมเสสเป็นผู้นำที่ดีโมเสสเป็นผู้นำที่ถ่อมใจโมเสสเป็นผู้นำที่ยำเกรงพระเจ้าจริงๆนะครับและเกิดผลดีกับโมเสส ทำให้โมเสสนะครับมีเวลาในการที่จะใช้เวลากับครอบครัวมีเวลาในการที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้ามีเวลาในการที่จะพิจารณาและทำงานนะครับพี่น้องครับวันนี้ เราต้องเป็นผู้นำที่ฉลาดนะครับถ่อมใจเหมือนโมเสสนะครับ โอเควันนี้ให้เรามาดู อพยพนะครับบทที่สิบเก้านะครับข้อที่หนึ่ง อิสราเอลที่ภูเขาซีนายนะครับก่อนที่เขาจะรับพระบัญญัติของพระเจ้าก่อนที่เขาจะได้เรียนรู้พระบัญญัติของพระเจ้านะครับพระเจ้าได้ ให้อิสราเอลเตรียมตัวเตรียมใจและชำระตัวชำระจิตใจพร้อมที่จะรับฟังพระวจนะของพระเจ้า ฉันใดก็ฉันนั้นครับก่อนที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกครั้ง นมัสการพระเจ้าทุกวันอาทิตย์นะครับขอให้เราที่จะสำรวจตรวจสอบจิตใจให้พระเจ้าชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์พร้อมที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้ามีจิตใจถ่อมมีจิตใจพร้อมเป็นดินดีที่จะให้พระวจนะของพระเจ้าเกิดผลในจิตใจของเรานะครับอิสราเอลก็เช่นเดียวกันเราต้องมีท่าทีเราต้องมีแรงจูงใจนะครับในความยำเกรงพระเจ้าในการเข้าเฝ้าพระองค์ทุกๆครั้งนะครับ บทที่สิบเก้าข้อหนึ่งได้กล่าวว่าในเดือนที่สามนับตั้งแต่ชนชาติอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์ในวันนั้น เขามาถึงถิ่นทุรกันดารซีนายเมื่อยกออกจากตำบล อาเรฟีดิม มาถึงถิ่นทุรกันดารซีนายพวกเขาก็ตั้งค่ายอยู่ในถิ่นทุรกันดารชาวอิสราเอลตั้งค่ายอยู่ที่หน้าภูเขานั้น โมเสสขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าพระเจ้าตรัส จากภูเขานั้นว่า จงบอกวงวานยาโคบและชนชาติอิสราเอลดังนี้ว่า พวกเจ้าได้เห็นกิจการซึ่งเรากระทำกับอียิปต์แล้ว และที่เราเทิดชูเจ้า ดุจด้วยดุจดังปีกของเรา ดังนกอินทรี เพื่อเจ้าจะมาถึงเรา เหตุฉะนี้ ถ้าเจ้าฟังพระสุรเสียงของเราและรักษาพระสัญญาของเราไว้ เราจะเป็นกรรมสิทธิ์ เจ้าจะเป็นกรรมสิทธิ์ของเรา และเราจะเลือกสรรพวกเจ้าจากท่ามกลางประชาชาติทั้งปวง เพราะแผ่นดินทั้งสิ้นเป็นของเรา เจ้าทั้งหลายจะเป็นอาณาจักรปุโรหิต และเป็นชนชาติบริสุทธิ์สำหรับเรานี่เป็นถ้อยคำที่เจ้าต้องบอกให้ชนชาติอิสราเอลฟัง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้บอกให้กับโมเสสได้รู้ ประชาชนอิสราเอลได้รู้ว่า พระเจ้าเป็นใคร พระเจ้ามีแผนการอะไรกับชนชาติอิสราเอลเพื่อที่จะให้ชนชาติอิสราเอลนั้น นะครับเป็นผู้ที่รับพระคำของพระเจ้ามีประสบการณ์กับพระเจ้ามีคำพยากรณ์ถ่ายทอดเรื่องราวของพระเจ้า เพื่อจะถึงการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์เพื่อมนุษยชาตินี่คือแผนการของพระเจ้านะครับ ในปฐมกาลโมเสสเขียนขึ้นมาเพื่อจะบอกให้รู้ว่ามีพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก และพระเจ้ามีแผนการไถ่บาปให้กับมนุษยชาติทั้งโลกผ่านทางชนชาติอิสราเอลคืออับราฮัมอิสอัคยาโคบนะครับและเมื่อเขาเป็นชนชาติใหญ่พระเจ้านำเขาออกจากประเทศอียิปต์มาอยู่ในถิ่นทุรกันดารและในเวลานี้เขาจะเป็นประเทศใหญ่ได้เขาจะต้องมีประชากร เขาจะต้องมีกฎหมายและเขาจะต้องมีแผ่นดินตอนนี้เขากำลังเดินทางไปครอบครองแผ่นดินและประเทศจะเป็นประเทศได้ต้องมีธรรมนูญและบัญญัติสิบประการที่พระเจ้าให้เขานั้นคือธรรมนูญของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกเขาว่าพวกเจ้ารู้ไหมว่าพวกเจ้าคือใครมีหน้าที่อะไรและพระเจ้าเลือกชนชาติอิสราเอลให้ทำใหม่ ทำอะไรมีจุดประสงค์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าเราเลือกเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ เจ้าเป็นของเรา ท่ามกลางบรรดาประชาชาตินะครับในข้อที่ห้าเพราะแผ่นดินทั้งสิ้นเป็นของเรา พระเจ้าเป็นผู้ประทานแผ่นดินให้กับชนชาติอิสราเอลเพราะฉะนั้น เหตุการณ์ในปัจจุบันนี้อิสราเอลเมื่อไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็ถูกตีสอนแล้วก็กลับมาสร้างชาติสร้างประเทศได้ปัจจุบันนี้ที่ยังรบราหรือทะเลาะเบาะแว้งกับ คนปาเลสไตน์นั้นนะครับก็เพราะว่าเขารู้ว่านั่นคือแผ่นดินของเขาที่พระเจ้าให้เขานิจนิรันดร เราต้องเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้านะครับถ้าคนไหนไม่อ่านพระคัมภีร์ไม่รู้พระคัมภีร์ก็เข้าใจผิดว่าชาวยิวมาแย่งประเทศคนอื่นอันนี้จริงๆไม่ใช่นะครับอิสราเอลไม่ได้มาแย่งครับเขามากลับมาประเทศของเขาเองบ้านของเขาเอง นะครับ ก็เปรียบเหมือนกับประเทศไทยนะครับเคยไปเป็นทาสที่พม่านะครับเพราะว่าแพ้ กรุงศรีอยุธยาแตก และเมื่อถึงเวลาพระนเรศวรก็นำเรามากู้เอกราชแล้วก็มาปกครองแล้วก็มากลับมาประเทศไทย นะครับ เห็นไหมครับก่อนหน้านั้นก็มีชนชาติอื่นหรือว่ามีคนพม่านะครับที่ เอาคนชนชาติอื่นเชื้อชาติอื่นมาอยู่แทน แต่เมื่อถึงเวลาเราก็มาประเทศของเราเห็นไหมครับเราก็อยู่ร่วมกันได้เพราะอะไรครับเพราะว่าคนเหล่านั้นรู้ว่านี่คือประเทศไทย คนไทยเขามาอยู่บ้านของเขานะครับ ฉันใดก็ฉันนั้นครับอิสราเอลปัจจุบันนี้เขาก็เข้าใจว่านั่นคือบ้านของเขาประเทศของเขาแผ่นดินของเขาที่พระเจ้ายกให้ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเบื้องลึกเบื้องหลัง นะครับโอเค อิสราเอลคืออาณาจักรปุโรหิต เป็นชนชาติบริสุทธิ์ นะครับนี่คือสิ่งที่อิสราเอลจะต้องเข้าใจ คำว่าอาณาจักรปุโรหิตคืออะไรครับคือเป็นสถานที่นะครับหรือว่าเป็นแผ่นดินเป็นชนชาติเดียวนะครับที่นมัสการพระเจ้าถวายเครื่องบูชา นะครับ คือการเตรียมการไถ่บาปของพระเยซูนะครับพระเยซูเป็นปุโรหิต และพระเยซูเป็นเครื่องบูชาด้วยนะครับถ้าเราจะดูในฮีบรูบทที่เก้าบทที่สิบนะครับ และเป็นชนชาติบริสุทธิ์ก็คือพระเจ้าต้องการให้ชนชาติอิสราเอลนั้นเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่จะสำแดงความบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะทำให้ทุกคนเห็นพระเจ้าผ่านทางการประพฤติและชีวิตที่ดีงามคำพยานที่ดีเลิศของชนชาติอิสราเอลนะครับอันนี้เป็นความจริงครับไม่ว่าจะไปที่ไหน นะครับคนทั้งโลกจะรู้จักกับพระเจ้าผ่านทางชนชาติอิสราเอล ยกตัวอย่างสมัยอับราฮัมอับราฮัมไปที่ไหนก็นมัสการออกพระนามของพระเจ้า ทุกคนได้รู้จักพระเจ้าผ่านทางชีวิตอับราฮัมผ่าน ทางการเจริญรุ่งเรืองของอับราฮัมผ่านทางชัยชนะของอับราฮัม และอิสอัคก็เหมือนกันและยาโคบก็เหมือนกันและในสมัยโมเสสชาวอียิปต์ได้รู้จักพระเจ้าผ่านทางชนชาติอิสราเอลที่ทำภัยพิบัติสิบประการจนต้องขอเชิญขับไล่อิสราเอลออกจากอียิปต์เพราะกลัวพระเจ้าและรู้ว่าพระเจ้าเที่ยงแท้ของของอิสราเอลนั้นเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวจนบรรดาประชาชาติที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆของพระเจ้าอิสราเอลก็กลัวจนหัวหดนะครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงประกาศข่าวประเสริฐผ่านทางชนชาติอิสราเอลในเวลานั้น ปัจจุบันนี้พระเจ้าทรงประกาศข่าวประเสริฐผ่านทางคริสตจักรผ่านทางผู้เชื่อนะครับที่ดำเนินชีวิตเป็นเกลือเป็นความสว่างในโลกนี้ในสังคมและในครอบครัวในที่ทำงานในทุกสถานที่ที่เราอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เราเป็นชนอิสราเอลเป็นชนชาติบริสุทธิ์ ประชาชาติบริสุทธิ์เราก็เป็นประชาชาติบริสุทธิ์ เช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งเปโตรนะครับบทที่สองนะครับข้อที่เก้านะครับได้กล่าวอย่างนี้ นะครับหนึ่งเปโตรนะครับบทที่สอง นะครับข้อที่เก้าบอกว่า แต่ท่านทั้งหลายเป็นชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้เป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นประชาชาติบริสุทธิ์เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะเพื่อให้ท่านทั้งหลายประกาศพระบารมีของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ เมื่อก่อนท่านทั้งหลายไม่มีชาติแต่บัดนี้ท่านเป็นชนชาติของพระเจ้าแล้วเมื่อก่อนท่านทั้งหลายได้หาได้รับพระกรุณาคุณไม่แต่บัดนี้ท่านได้รับพระกรุณาและพระคุณแล้วพี่น้องครับนี่คือความจริง ปัจจุบันนี้คริสตจักรคืออิสราเอลที่ทำหน้าที่แทนอิสราเอล งงไหมครับ เพราะว่าอิสราเอลปัจจุบันนี้ไม่ยอมรับพระเยซูอิสราเอลปัจจุบันนี้ยังไม่รู้เลยว่าพระเมสสิยาของเขาพระผู้ไถ่ของเขาคือพระคริสต์นั้นมาไถ่บาปสำเร็จแล้ว เขาจะจับพระเยซูไปตรึงบนไม้กางเขนเขาไม่รู้ว่านั่นคือพระคริสต์และพระเมสสิยาของเขาเพราะเขามีอคติ ใจ มืดบอด นะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เข้าใจจนปัจจุบันนี้มีหลายความเชื่อนะครับที่เชื่อในพระเจ้าแต่ไม่เข้าใจพระเยซูนะครับอิสลามก็มีความเชื่อเรื่องพระเจ้าแต่เข้าใจว่าพระเยซูเป็นเพียงผู้เผยชนะเท่านั้น อิสราเอลก็เชื่อในพระเจ้า แต่นะครับอิสราเอลนั้นไม่เข้าใจว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดเป็นพระเมสสิยาของเขาที่เสด็จมาแล้วเขายังรอคอยอยู่ นี่คือความเข้าใจผิดของพวกเขาพี่น้องครับใครก็แล้วแต่นะครับที่ไม่เข้าใจพระเยซูไม่สามารถที่จะเข้าใจแผนการของพระเจ้าได้เลยนะครับวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจนะครับ พระเยซูพระเจ้าต้องการให้ชนชาติอิสราเอลนะครับ ได้รู้ว่าเขามีหน้าที่อะไรมีบทบาทอะไร เพราะฉะนั้นคริสเตียนเหมือนกันต้องรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคริสเตียนคือดำเนินชีวิตเป็นเกลือเป็นความสว่างของโลกต้องมีคำพยานที่ดีเพราะฉะนั้นหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสามสิบเอ็ดจึงบอกว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจะกินจะดื่มจะทำอะไรขอให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่ พระเจ้า พระเจ้านะครับ เรียกร้องให้เราเป็นคนบริสุทธิ์เพราะพระเจ้าทรงบริสุทธิ์พระเจ้าต้องการให้เราที่จะดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระองค์ในฐานะเป็นลูกของพระเจ้า ที่เราต้องทำหน้าที่แทนอิสราเอลเพราะว่าปัจจุบันนี้เป็นยุคคริสตจักร เป็นงานของคริสตจักรนะครับที่จะต้องประกาศข่าวประเสริฐนะครับ นี่คือหน้าที่ความรับผิดชอบของเรา โมเสสจะต้องบอก ให้อิสราเอลรับรู้ว่าเขาเป็นใครเขามีความรับผิดชอบอะไรเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ท่านอย่าสักแต่เป็นคริสเตียนแต่ปาก ท่านต้องมีความรับผิดชอบในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตเมื่อท่านยอมรับพระเยซูคริสต์ตายไถ่บาปให้กับท่านบนไม้กางเขนแล้ว สิ่งที่ท่านต้องทำคือดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะฉะนั้นคริสเตียนจึงไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันนะครับไม่ล่วงประเวณี นะครับแต่ดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าทุก อย่าง นะครับนี่คือสิ่งที่คริสเตียนจะต้องรับรู้ ถ้าคริสเตียนคนใด องค์กรใดกลุ่มใดนะครับที่ไม่เข้าใจว่าการดำเนินชีวิตต้องถวายเกียรติพระเจ้าด้วยการกินดื่มและการกระทำทุกอย่าง ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้แล้วไม่มีทางที่จะเข้าถึงความจริงได้ไม่มีทางที่จะเจริญเติบโตได้การเจริญเติบโตเข้าใจ อยู่ที่ความคิดจิตใจก่อน ถ้าเรารู้ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงที่พระเจ้าต้องการใช้เรา เป็นพระพรนะครับ ในการใช้ชีวิตของเราจะต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้านั้นถ้าเรายังไม่เข้าใจเรายังไม่ยอมรับสิ่งเหล่านี้เราไม่มีทางเจริญเติบโตได้ แม้แต่บางคนเป็นถึงศิษยาภิบาลก็ยังไม่มีกาลเทศะ ทำตัวไม่เหมาะสมแต่งตัวไม่เหมาะสมใช้ชีวิตไม่เหมาะสม นะครับ ศิษยาภิบาลบางคนยังไปกินเหล้ายังไปกินเบียร์ นะครับแล้วก็อ้างแบบถูๆไถๆนะครับบอกว่ากินได้แต่ไม่ให้เมา ผมบอกคุณกินไปสิและใครจะเคารพนับถือคุณผมบอกว่าศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้า ผู้ปกครองดูแลคริสตจักรเนี่ย นะครับ พระคัมภีร์ห้ามเลยนะบอกว่าอย่าดื่มสุรา ไหนข้อพระคัมภีร์ข้อไหนผมเปิดให้ดูในหนึ่งทิโมธีนะครับบทที่สามข้อสองข้อสามเขาตาค้างเลยตะลึงเลยอ้าวมีข้อพระคัมภีร์เขียนไว้ด้วยเหรอใช่ไงครับ เพราะว่าบางคนไม่ยอมอ่านพระคัมภีร์ไม่รู้พระคัมภีร์นี่แหละคือปัญหาใหญ่ของศิษยาภิบาลนี่แหละคือปัญหาใหญ่ของผู้นำ ที่ไม่รู้พระคัมภีร์ไม่รู้จริงไม่ลงลึกไม่ลงราก กับพระวจนะของพระเจ้าสอนแบบข้างๆคูๆถูๆไถๆพี่น้องครับปัจจุบันนี้เราสอนเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเพราะว่าสมาชิกของเราฉลาดแล้วสมาชิกของเราไม่ได้โง่สมาชิกของเราเขารู้พระคัมภีร์มากกว่าเราแล้วถ้าเราไม่กระเตื้องขึ้นมาถ้าเราไม่ยอมอ่านพระคัมภีร์ไม่ศึกษาพระคัมภีร์ เราจะ อ่อนแอแล้วก็เราจิตวิญญาณของเราจะ เขาเรียกว่า ตกต่ำ และชีวิตของเราจะนำสมาชิกไม่ได้ถ้าชีวิตของเราไม่เป็นตัวอย่างแบบอย่างกับสมาชิกเราก็จะสอนเขาไม่ได้นะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้น <coughs> นี่คือสิ่งที่ พระเจ้านะครับได้บอกถึง หน้าที่ภาระและความรับผิดชอบนะครับของชาว อิสราเอล นะครับต่อพระเจ้าและต่อ ประชากรโลก ที่เขาจะต้องทำหน้าที่เป็นเกลือเป็นความสว่างสะท้อนพระสิริของพระเจ้านะครับอิสยาห์บทที่สี่สิบสามนะครับ ข้อที่เจ็ดบอกว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมามีจุดประสงค์เดียวคือให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า นะครับจำไว้นะครับอิสยาห์บทที่สี่สิบสามข้อเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นคริสเตียนจึงกินดื่มถวายเกียรติแด่พระเจ้า ต่อมาครับโมเสสจึงบอกพวกผู้ใหญ่ให้เตรียมตัวให้เตรียมพร้อมที่จะรับพระบัญญัติของพระเจ้าจะต้องชำระกายจิตจิตใจและท่าทีที่เหมาะสมในการเข้าเฝ้าพระเจ้า นะครับ ในข้อเจ็ดบอกว่าโมเสสจึงเรียกบรรดาประชาผู้ประชาชน จึงเรียกชุมนุมพวกผู้ใหญ่ของประชาชน แล้วเล่าข้อความที่พระเจ้าทรงบัญชาให้เขาฟังทุก ประการประชาชนก็ตอบพร้อมกันว่าสิ่งทั้งปวงที่พระเจ้าตรัสนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายจะกระทำตาม โมเสสจึงนำถ้อยคำของประชาชนไปกราบทูลพระเจ้าและพระเจ้าตรัสว่าเราจะมาหาเจ้าในเมฆทึบ เพื่อประชาชนจะได้ยินขณะที่เราพูดกับเจ้าแล้วจะได้เชื่อเจ้าเสมอ โมเสสนำคำของประชาชนนั้นมากราบทูลพระเจ้าพระเจ้าจึงรับสั่งกับโมเสสว่าให้บอกประชาชนชำระตัวให้บริสุทธิ์ในวันนี้ และพรุ่งนี้ให้ซักเสื้อผ้าเสียให้สะอาดเตรียมตัวไว้ให้พร้อมในวันที่สามเพราะในวันที่สามนั้นพระเจ้าจะเสด็จลงมา บนภูเขาซีนายต่อหน้าประชาชนทั้งปวงจงกำหนดเขตให้ประชาชนอยู่รอบภูเขาและกำชับเขาอย่างแข็งแรงว่าเจ้าทั้งหลายจงระวังตัวให้ดีอย่าให้ผู้ใดล่วงล้ำเขตขึ้นไปหรือถูกต้องเชิงภูเขานั้นผู้ใดถูกต้องภูเขานั้นต้องมีโทษถึงตายอย่าใช้มือฆ่าผู้นั้นเลยแต่ให้เอาหินขว้างหรือยิงเสียจะเป็นสัตว์ก็ดีหรือเป็นมนุษย์ก็ดี อย่าไว้ชีวิตเด็ดขาด เมื่อได้ยินเสียงแตรเป่ายาวให้เขาทั้งหลายมายังภูเขานั้น โมเสสลงจากภูเขามายังประชาชนแล้วสั่งให้ชำระตัวให้บริสุทธิ์และซักเสื้อผ้าให้สะอาดแล้วท่านก็กล่าวกับประชาชนว่าท่านทั้งหลายจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมในวันที่สามอย่าเข้าใกล้ผู้หญิงนะครับคือ วันนั้นขอให้ชายทุกคนนะครับไม่เข้านอนหรือว่าไม่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยานะครับ อยู่มาพอถึงรุ่งเช้าวันที่สามก็บังเกิดฟ้าร้องฟ้าแลบ มีเมฆอันหนาทึบปกคลุมภูเขานั้นไว้ กับมีเสียงแตรดังสนั่น จนคนทั้งปวงที่อยู่ใกล้ค่ายต่างก็พากันกลัวจนตัวสั่นโมเสสก็นำประชาชนออกจากค่ายไปเฝ้าพระเจ้าพวกเขามายืนอยู่ที่เชิงภูเขาภูเขาซีนายในวันนั้น มีควันหุ้ม อยู่ทั่วไป เพราะพระเจ้าเสด็จลงมาบนภูเขานั้นโดยอาศัยเพลิงควันไฟพุ่งขึ้นเหมือนควันเตาใหญ่ ภูเขาก็สะท้านหวั่นไหวไปหมด เสียงแตรดังขึ้นโมเสสก็กราบทูลพระเจ้าตรัสตอบเป็นเสียงฟ้าร้องประชาชนก็เสด็จลงมาบนยอดภูเขาพระเจ้าทรงเรียกโมเสสให้ไปยนบนยอดภูเขาโมเสสก็ขึ้นไปพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าเจ้าจงลงไปกำชับประชาชนเกรงว่าเขาจะล่วงล้ำเข้ามา เพราะว่าเขาอยากจะเห็นพระเจ้าแล้วเขาจะพินาศ และเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก อีกประการหนึ่งพวกมหาปุโรหิตก็เข้ามาเฝ้าพระเจ้านั้นให้เขาชำระตัวให้บริสุทธิ์ด้วยเกรงว่าพระเจ้าจะทรงพระพิโรธเขา โมเสสกราบทูลพระเจ้าว่าประชาชนนี้ขึ้นมาบนภูเขาซีนายไม่ได้เพราะว่าพระองค์ทรงสั่งข้าพระองค์ทั้งหลายว่าจงกั้นเขตรอบภูเขานั้นชำระให้บริสุทธิ์พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่าจงลงไปเถิดแล้วกลับขึ้นมา พาอาโรนขึ้นมาด้วยแต่อย่าให้พวกปุโรหิตและประชาชนล่วงล้ำขึ้นมาถึง พระเจ้า เกรงว่าพระองค์จะลงโทษเขาโมเสสก็ลงไปบอกประชาชนตามนั้นพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องตระหนักเรียนรู้นะครับ การที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าต้องมีจิตใจถ่อมนะครับต้องมีการเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้านะครับ จะพบกับอิสราเอล เพื่อที่จะให้อิสราเอลได้เห็นพระสิริของพระเจ้า เพื่ออิสราเอลจะได้ยำเกรงพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้พระเจ้าได้สำแดงสำแดงพระสิรินั้นให้กับเราแล้วผ่านทางพระเยซู และพระสิริของพระเจ้านั้นเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องสะท้อนพระสิริของพระเจ้าไปยังบรรดาประชาชาติไปยังคนอื่นๆให้ทุกคนได้เห็นความสว่างในชีวิตของเรานะครับเรานะครับจะต้องทำหน้าที่อันชอบธรรม นะครับพี่น้อง วันนี้เราเห็น บทเรียนนะครับที่ โมเสสนะครับได้กล่าวกับประชาชน บอกให้ประชาชนเตรียมตัวเตรียมใจนะครับเป็นภาพที่เล็งถึงว่าทุกครั้งที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้า เราจะต้อง สงบเสงี่ยมเจียมตัวจิตใจพร้อมร่างกายพร้อมชำระร่างกายจิตใจให้สะอาดผ่องใส พร้อมที่จะรับพระชนะของพระเจ้าพร้อมที่จะสรรเสริญพระเจ้าพร้อมที่จะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปคริสตจักร เราจำเป็นจริงๆที่จะต้อง เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมพระเจ้านะครับแสวงหาคนเช่นนั้นนมัสการพระองค์นะครับ ยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บอกว่า อ่า และบัดนี้ก็ถึงแล้วผู้ที่นมัสการจะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงพระเจ้าทรงแสวงหาเช่นนั้นคนเช่นนั้นนมัสการพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ ผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง วันนี้ ขอพระเจ้าทรงให้พระคำของพระเจ้าชำระความคิดจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ พระเจ้าบริสุทธิ์เราต้องบริสุทธิ์นะครับเลวีนิติบทที่สิบเก้าข้อสอง วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิต เป็นตัวแทนของพระองค์เป็นทูตของพระองค์เป็นประชากรของพระองค์วันนี้เราต้องทำหน้าที่แทนอิสราเอลเพราะว่าอิสราเอลนั้นผิดพลาดไม่ยอมทำหน้าที่นั้นเพราะฉะนั้นหน้าที่จึงตกเป็นของเราเป็นของคริสตจักรที่เราจะต้องเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐและดำเนินชีวิตเป็นเกลือเป็นความสว่างในโลกนี้ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรครับที่เราจะกินดื่มทำอะไรก็ตามขอให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่ พระองค์นะครับเราจะอธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระเจ้าเช้านี้อวยพรเมตตาข้าพงทั้งหลาย ที่จะให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งสูงสุดและมีแรงจูงใจมีเป้าหมาย ที่เด่นชัดที่จะให้พระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดในชีวิตของเราเราจะดำเนินชีวิตสะท้อนพระสิริของพระเจ้าไม่ว่าใครเห็น ดำเนินชีวิตผ่านทางชีวิตของเรา สัมผัสกับชีวิตของเราสัมพันธ์กับชีวิตของเราก็จะได้พบพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราขอบคุณพระองค์ขอพี่น้องที่จะมีใจปรารถนาที่จะเป็นพระวิหารของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ให้พระเจ้าใช้ให้พระเจ้าได้รับเกียรติขอบคุณพระองค์ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับเราจะเจอกันครั้งต่อไปถ้าบทเรียนนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถส่งไปให้พี่น้องและคนอื่นๆหนุนใจพี่น้องคนอื่นๆนะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ